สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางกลับบ้านเนาะ ไปหาเห็ด <coughs> หาเห็ดระโงกนะครับ FC ก็ได้ไม่เยอะ ได้ประมาณสัก 1 กิโลนะครับ FC เห็ดนี่ ก็ไป ผมก็เดินทางกลับบ้านเนาะ ไป นี่ก็สายแล้วครับ FC ไปไกลมากวันนี้ ก็เดินทางกลับบ้านก่อน นี่ครับ มาตั้งแต่เช้านะครับ FC ต้องรีบมาเนาะ เพื่อจะได้กลับบ้านแต่เช้า ไปหาเห็ด ไปหาเห็ดก็กลับบ้าน อาจจะได้กลับบ้านกุบุญเนาะ ไปใส่ปุ๋ยมันสำปะหลังเนาะ FC เนาะ ก็เดินทางอยู่ เดินทางกลับบ้านอยู่นะครับ เห็ดก็วันนี้ก็ได้เยอะกว่าเมื่อวานเนาะ มันเป็นเห็ดระโงก เห็ดระโงกขาวครับ FC เห็ดระโงกขาว ได้แค่สองที่สามที่เนาะ กำลังเดินทางครับ เดี๋ยวก็มี โอ้ วันนี้มีคนไปหาเห็ดเยอะเนาะวันนี้ ผมเดิน แต่อยู่ในป่านี่ไม่พบเขานะครับ FC ไม่พบใครเลย ไม่เห็นใครเลย บางคนก็เดิน บางคนก็ขี่มอไซค์นะครับ FC มา ผมเดินจากบ้านมา เดินจากสวนยางเนาะ มาถึงนู่นแหละครับ ถึงป่าเห็ดนี่นะครับ แถวนี้ก็เป็นป่าเห็ดเหมือนกัน แต่มันไม่ออกเนาะ เมื่อเช้านี้ก็แวะดูอยู่ ขาไปนะครับ FC ตอนไปเนาะ มันออกไม่เยอะ แถวนี้ก็ป่าเห็ดเหมือนกันนะครับ ป่าเห็ดระโงก ป่าเห็ดเผาะ นี่ครับ โอ้ เดินทางกลับบ้านคนเดียว ไปคนเดียวครับ FC ไม่มีเพื่อนคุยเนาะ ขากลับ ก็เลยได้ถ่ายคลิปเนาะ กลับบ้านนะครับ กลับไปแกงเห็ดละโงก ใส่เห็ดผึ้งด้วยนะครับ FC โอ้ย มา FC ตอนนี้ก็เดินอยู่ จะได้ลุ้นจะขายหรือว่าจะกินนะครับ FC เห็ดละโงก ผมว่าไม่ขายเนาะ เอาไว้กินดีกว่าครับ FC เพราะว่าราคาไม่แพงนะครับ โลหนึ่งก็ประมาณ 100 200 ครับ FC ถ้าเห็ดออกเยอะแล้วก็เหลืออยู่โลละ 100 กว่าบาท นี่เห็ด ตอนนี้เห็ดออกทีแรกนะครับ FC คงจะแพงอยู่เนาะ ว่ายังไงก็ไม่ขายแล้วครับ FC ไปหาก็โอ้โห ไกลครับ เดินก็ลำบาก เวลาเดินนะครับ FC กล้องมันก็จะสั่นเนาะ เพราะว่าถนนทางนี่ครับ FC มันไม่เสมอกันเนาะ มันเป็นก้อนหิน นี่ครับ สูงต่ำ ยังมีคนมาหาเห็ดเผาะอยู่นะครับ FC มีคนมาหาเห็ดเผาะอยู่นะครับ เห็ดเผาะก็เห็นครับ FC แต่มันไม่เยอะ มันแก่แล้ว ไปครับ เดินกลับบ้าน สงสัยเขาขี่มอไซค์กลับหมดแล้วเนาะ เพราะว่าเขาขี่มอไซค์มาหาเห็ดได้แล้วเขาก็กลับเนาะ ขี่มอไซค์กลับ เขาจะไม่ค่อยเดินนะครับ ทางสายนี้นะครับ FC เขาจะขี่มอไซค์ ถึงมันจะลำบากยังไงก็ขี่นะครับ FC เขาไม่ค่อยเดิน ดู เห็นรอยรถนะครับ FC ก้อนหินขรุขระ เขาก็ยังขี่มาได้ เขาว่าดีกว่าเดินนะครับ FC ขี่มอเตอร์ไซค์ ดูสภาพทางเนาะ ก้อนหินขรุขระนะครับ FC นี่นะครับ สภาพทาง โอ้โห สงสารมอไซค์เนาะ เป็นแบบนี้นะครับ FC ไม่รู้มันจะห่าง ไม่รู้มันจะเพวันไหนนะครับ FC รถมอไซค์นี่ ขี่ไปตามนี่แหละครับ FC มาครับ นี่ครับ แต่ก่อนก็เห็ดระโงกเหลืองนะครับ หรือเห็ดระโงกแดงแถวนี้ครับ FC ออก ปีกายนี้ออกเยอะนะครับ แต่ปีนี้ไม่เห็น เพราะว่ามันรกเนาะ หญ้าเห็ด ต้นหญ้าเนี่ยเห็นไหมครับ ทางมอไซค์ โอ้ สงสารมอไซค์จังเลย ถ้าผมขี่มอไซค์มานี่ ได้ทิ้งแน่นอนมอไซค์ผม ครับ ก็นี่ครับ คือภูกระโล้นนะครับ FC ก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ